สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับ อาร์ต ชวลิตนะครับ ก็ล่าสุดนะครับที่มีกระแสข่าวนะครับของท่านนายกอุ๊งอิ๊งนะครับ ที่ว่าไปคุยกับทางฝั่งเขมรนะครับ กัมพูชาครับ คือไปคุยกับฮุนเซนนะครับ ในกรณีว่าเอ้ย อ่าช่วยช่วยหลานหน่อยนะครับ ว่าเออเนี่ย อ่าโดนคนที่ประเทศไทยเนี่ยเออจะให้ไปเป็นนายกที่เขมรแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ บอกว่า ในเรื่องของการปิดเนี่ยปิดด่านปิดอะไรเนี่ยคือเออจะแบบให้มันตรงกันให้อะไรกันเนี่ยคือทางกัมพูชาก็เหมือนแบบประมาณว่าเอ้ย อ่ะถ้าคุณเปิดก็พร้อมที่จะทำให้มันตรงกันอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็พอเสร็จแล้วกลายเป็นว่า อ่ามีการพาดพิงนะครับว่าอ่าเกี่ยวกับแม่ทัพภาคที่สองนะครับว่าเออ ทางนั้นเขาพูดเอาเท่นะครับแล้วก็ส่วนทาง อ่าทางทางฝั่งนั้นอ่ะทางแม่ทัพเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าอ่าคนละพวกกันนะครับไม่ใช่พวกเดียวกันผมก็ยังงงว่าเอ้ยคำพูดอย่างนี้คือมันทำไมมันถึงไม่ใช่พวกเดียวกันนะครับคือแล้วคำพูดเนี่ย อ่ามีการบอกว่าอ่าฝั่งนู้นน่ะคือจะเอาอะไรอ่ะ ก็บอกมาได้เลยเดี๋ยวจัดการให้อะไรเงี้ยคือซึ่งมองว่ามันมันค่อนข้างที่จะแบบว่าเออเซนซิทีฟนะครับว่าการคุยของนายกเราเนี่ยมันมันมัน เหมือนมัน มันไม่ดูดูไม่จริงใจด้วยแล้วก็ดูเหมือนว่าแค่จะเอาตัวรอดว่าเออแค่ไม่อยากให้คนไทยด่าว่าเนี่ยบริหารแบบเนี้ย ก็เลยเหมือนว่ามีการโทรไปขอขอขอร้องอะไรอย่างเงี้ยว่าเออให้ช่วยหน่อยว่าเออเนี่ยจะโดนคนทางนี้เขาเขาว่าแล้วอะไรเงี้ยซึ่งถ้าในมุมมองผมว่า เออ คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยบริหารประเทศไม่ได้นะก็คือก็ควรที่จะต้องลาออกไปเพราะว่าอย่างเมื่อคืนเนี้ยที่ดูข่าวนะประมาณสี่ทุ่ม อ่าทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ก็ได้ออกจากพรรคร่วมรัฐบาลแล้วนะ มีผลตั้งแต่วันนี้นะวันที่สิบเก้าใช่ไหมว่าเออลาอ่า ก็แถลงลาออกเนี่ยอย่างล่าสุดอ่ะก็มีแถลงลาออกกันแหละคือพูดง่ายๆว่า เออ ผมว่าเป็นความล้มเหลวมากเลยนะคือถามว่า ต้องแสดงจุดยืนอะแล้วก็แสดงความ เขาเรียกว่าอะไรอะสปิริตตัวเองนะครับว่าเออขอลาออกไปเลยถ้างั้นอะจะได้จบๆไปแล้วก็จะทำอะไรใหม่ยังไงก็ค่อยว่ากันนะครับเพราะว่าหนึ่งคือทางกัมพูชาพยายามจะเคลมพื้นที่ตลอดแล้วอ่าทหารเนี่ยก็คืออยู่อยู่ปกป้องอธิปไตยก็คืออยู่อยู่กับประชาชนอยู่แล้วก็คือเขาก็ต้องเสี่ยงต้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วแบบ เอ่อแล้วนายกแบบเหมือนแบบมาออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไอ้ที่พูดมาเนี่ยคือมันเป็นกลยุทธ์มันเป็นอ่าการทางแบบว่ากลยุทธ์เพื่อที่จะให้เขาเย็นลงอะไรเดี๋ยวก่อนนะ คือถ้าเกิด คือสมมุติว่าถ้าเกิดแบบมันมีคน <laughs> มันมันมีโจรจะเข้ามาบ้านเราแล้วแล้วก็ไปแล้วก็ต้องเอาเออเอาเดี๋ยวเอาของให้นะอะไรอย่างเงี้ยแบบ เอาไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้อะครับมันมันก็ต้องดูดูดูเจตนาด้วยว่าที่ผ่านมาเขาเคยเคลมปราสาทไปแล้วปราสาทหนึ่งครับ ใช่ไหมแล้วทีเนี้ย เขาก็จะเอาอีกอ่ะเออซึ่งมันไม่ได้อ่ะ ที่คือพูดง่ายว่าเขาพระวิหารน่ะก็เอาไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้จะมาเอาอ่ะ อ่าปราสาทอีกตาตาเมืองทมอีกอะไรอีกแล้วก็คือพูดง่ายว่าในเรื่องของการพิพาทกันอ่ะมันมันคุยกันไม่จบหรอกแต่เขาก็จะใช้เหลี่ยมว่าไปขึ้นศาลโลกนู่นนี่นั่นแต่คือทางนี้จะ คุยด้วยน้ำเย็นคุยด้วยอะไรเงี้ยคือผมว่ามันมันคุยไม่ได้แล้วอ่ะตอนเนี้ยถามว่าคือไม่มีใครอยากให้มันเกิดเหตุปะทะยิงกันหรอกอะไรกันหรอกแต่ มันต้องแสดงให้เห็นว่าเออทางนี้ก็ไม่ยอมทางนี้ก็ ไม่แข่งเหมือนกันไม่เอาไม่เอาด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าจะลบก็ลบอย่างเงี้ยใช่ไหม คือผมเข้าใจนะอย่างท่านแม่ทัพอะที่เขาออกมาอ่าโพสต์หรือออกมาพูดอะไรว่าเออเนี่ยคือถ้าเกิดจะลบกันน่ะ ที่ตรงนี้เป็นที่ที่กูอยู่มาก่อนแล้วอะไรเงี้ย เออแต่ถ้า แต่ถ้าจะเอา ก็ต้องดวลกันอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เป็น คือเขาเป็นแม่ทัพอะใช่ไหมเขาเป็นทหารอ่ะเขาก็ต้องพูดแบบนี้อยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งทหารเขาที่ได้ยินมันก็คือเป็นการปลุกใจด้วยแล้วสองก็คือถ้าเกิด อ่ามีคำพูดแบบเนี้ยมันจะได้ดูเหมือนว่าเออแข็งทางฝั่งนู้นน่ะก็ ก็จะทำอะไรก็จะดูยากแล้วหรือว่าอ่ะกลัวหรือว่ามันเป็นจิตวิทยาอะไรเงี้ยซึ่ง พอมาดูกับทางนายกอ่ะอุ๊งอิ๊งต่างกันเลยเหมือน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 เด็กอ่ะเออเหมือนเหมือนเด็กก้องแก๊งเลยอ่ะแบบมันมันต่างกันเลยเนี่ยล่าสุดเขาก็มีการ เหมือนจะประท้วงนะแบบว่า เขาเรียกว่า ให้นายกเนี่ยลาออกซะอืม เขาเรียกว่า กดดันนายกให้นายกลาออกนะก็เนี่ยก็เพราะทำตัวเองไงใช่ไหม ทำไมมีทูตมีอะไรหรือว่ามี มี อ่าเขาเรียกว่าอะไรทำไมไม่ให้คนคนที่ อ่าเราไม่ต้องคุยเองก็ได้ให้คนอื่นไปคุยก็ได้ ก็มีหลายฝ่ายใช่ไหม อ่าจะเป็นใครล่ะเอาใครก็ได้ที่แต่งตั้งขึ้นมาให้ไปคุยเป็น กิจจลักษณะว่าให้มีคนรู้เห็นก็ว่ากันไปจะแถลงข่าวด้วยอะไรด้วยก็ว่าไปแต่ไปคุยเองรอบนอกอย่างนี้ดูแล้วมีแต่เสียก็เสียครับแล้วยิ่งถ้าเกิดเขาอัดคลิปไปแล้วเขาไปปล่อยด้วยก็จบเลยทีนี้ ไม่ได้เกิดเลยทีนี้นะครับแล้วคนไทยเขาก็มองแล้วว่าเออแบบ เหมือนแบบเออ มันช่วยอะไรไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปากท้องนู่นนี่นั่นมันเยอะแยะไปหมดนะครับก็นะเดี๋ยวก็รอดูกันต่อไปนะครับว่านายกก็จะลาออกว่าครับก็สำหรับใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ